เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ สยามพารากอนนะครับ ที่โรงหนังนั่นเองพารากอนซีนีเพล็กซ์นะครับ ตอนนี้เรามาเปิดตัวนะครับ งานเปิดตัวของ Dell ที่เปิดตัวในส่วนของตัว Dell Gaming Series ที่เป็น G Series นะครับ กับตัว G3 แล้วก็ตัว G7 ประเด็นคือเข้ามานะครับ จะเห็นว่าพวกจอ LED ต่างๆเนี่ยจะเป็นโฆษณาของทาง Dell หมดเลย ที่เป็นตัว G3 แล้วก็ G7 นะครับ แต่ว่าเปิดตัวไปพร้อมกับ หนังด้วยภาพยนตร์นะครับ ก็คือ Ant-Man and the Wasp นั่นเองนะครับ อลังการยิ่งใหญ่ทีเดียวเห็นไหม LED ป้ายใหญ่นะครับ อันนี้ถ่ายด้วย GoProFusion นะครับ ก็ยังไงลองหมุนๆดูก็แล้วกัน ตอนนี้นะครับก็ใกล้เวลาเปิดตัวแล้ว แต่ว่าจะพามาชมบรรยากาศภายในงานก่อนก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว งานเริ่มและเสียงจะดังไป แล้วก็ GoProFusion ตัวนี้มันนี่ใหม่ด้วยนะครับ อันนี้ก็ด้านซ้ายนะครับเป็นส่วนที่ลงทะเบียนนั่นเองของสื่อมวลชนนะครับ เดี๋ยว AdminPong ไปลงทะเบียนแล้วกันนะครับ อีกแป๊บหนึ่งก็จะพร้อมกับเรียกว่าเล่นใหญ่อะนะครับ ส่วนตัวจอนะครับ ในส่วนของตัวที่เป็น เรียกว่าจอ LED ต่างๆ ขนาดใหญ่เนี่ยอลังการงานสร้างทีเดียว แล้วก็รวมไปถึงนะครับ เดี๋ยวทางผู้บริหารนะครับ คุณอนุไทยจะมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยสำหรับซีรีส์ G Series ของทาง Dell นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น ซีรีส์ต่อยอดนะครับ ตัวของ Inspiron Gaming ละกัน ที่เป็นตัว 7577 ปีที่แล้ว แต่ว่าปีนี้ทาง Dell เรียกว่าเปิดตัวทั้งตัว G Series ทั้ง G3 G5 แล้วก็ G7 แต่ว่าในไทยเนี่ยขายเฉพาะตัว G3 แล้วก็ G7 เท่านั้น เพราะว่า G5 เนี่ยมันจะค่อนข้างทับลายกับตัวที่เป็น G7 ซะหน่อยละกัน จริงๆหน้าตามันเหมือนกันเลย แต่ว่ามี Fingerprint หรือว่ารายละเอียดเล็กน้อยแล้วกันครับที่มันไม่เหมือนกันก็เลยขายเฉพาะตัว G3 นะครับมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำแล้วก็ตัว G7 นะครับที่มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำเช่นเดียวกัน ทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยทางทีมงาน NotebookSPEC เนี่ยจับแล้วก็จริง แต่ว่ายัง จับไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวทาง Dell Thailand ส่งให้อีกรอบก็แล้วกันนะครับ ทั้งตัว G3 แล้วก็ตัว G7 ด้วยนะครับ หลักๆแบ่งง่ายๆเลยทั้งตัว G3 แล้วก็ตัว 7 นี้ต่างกันยังไงบ้าง ต่างกันเรื่องของดีไซน์นะครับ ตัว G7 ก่อนละกัน G7 เนี่ยมันเป็นการเรียกว่าบิวใหม่ละกันนะครับของตัว Inspiron Gaming นะครับตัว 7577 ตัวนี้ชื่อจริงๆแล้วคือ Dell G7 15 7588 นะครับ เรียกว่าชื่อแบบล้อกับรุ่นน้องมาเลยนะครับ รุ่นพี่ดีกว่าที่เกิดก่อนละกัน ดีไซน์ภายนอกเนี่ยแทบไม่ต่างจากรุ่นเดิม ต่างแค่ส่วนของสีสันเป็นหลักนะครับ แล้วก็ตัวมี Fingerprint ละกันนะครับ Thunderbolt 3 ก็มีเหมือนเดิม สำคัญคือสเปคภายในที่เป็นตัว นี่ ที่เป็นตัว Gen 8 นะครับ ใช้กับการ์ดจอ GTX 1050 หรือว่า 100 Ti นั่นเองนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 36,000 นะครับ 990 แล้วก็ 49,990 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว i7 ทั้งคู่นะ 1050 100 Ti นะครับอ้าว แล้วก็มีตัวที่นี้ด้วย 1060 นะครับ ตัวเริ่มต้นจะเป็น 1050 Ti นะครับ แล้วตัวท็อปจะเป็น 1060 ซึ่งตัวนี้เราเคยจับมาแล้ว แต่ว่ายังรีวิวไม่เสร็จทาง Dell ก็ขอคืนไปก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้สเปคประมาณนี้นะ ไปหาอ่านดูได้สเปคนะครับ ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็เป็น Dell G3 ตัวนี้เหมือนกับว่าดีไซน์เนี่ยออกแบบมาใหม่หมดเลย เพราะไม่เคยเห็นมาก่อนนะ เป็นเรียกว่า gaming เริ่มต้นนะครับ สเปคเริ่มต้นของทาง Dell เขาก็ถือว่า ราคาเริ่มต้นที่ 24,990 บาท ประมาณแบรนด์คู่แข่งแหละที่ใช้ i5 นะครับ 830H แล้วก็ GTX 1050 RAM 4 GB นะครับ ตัวนี้ไม่มี Windows มาให้นะครับ เป็น Linux ต้องไปตั้งเอาเองแล้วกัน ดีไซน์การออกแบบก็ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ดูแล้วเนี่ยเน้นความบางเบาเป็นหลักเลยนะครับ สวยงาม แต่ว่าโทนเนี่ยจะเป็นโทนฟ้านะ ที่ผ่านมา Dell Gaming เนี่ยจะเป็นโทนดำๆแดงๆ ตอนนี้จะเป็นโทนขาวๆ ฟ้าๆ ดำๆ ฟ้าๆ แล้วนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เช่นเดียวกัน นี่ไงนะครับ ขาวๆ ฟ้าๆ ก็สวยงามนะ ก็สวยไปแบบสำหรับคนที่เป็นแฟนๆของทาง Dell เนี่ยไม่ควรพลาดเลยก็ว่าได้ เพราะว่า Dell เนี่ยไม่เคยทำ Gaming Notebook ราคาถูกขนาดนี้มาก่อน เริ่มต้นที่ 24,990 บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวรายละเอียดแปะให้อ่านกันแล้วกันนะครับ ง่ายกว่า ดูหน้าตาดีกว่า นะครับ สวยนะ สวยเนาะ สวยทั้งคู่เลยนะครับ รีวิวแน่นอนจัดเต็มนะครับ ยังไงรอชมกันได้ ตอนนี้แค่พามาชมบรรยากาศก่อนว่า เฮ้ย Dell เขาเล่นใหญ่เขาเอาจริงนะ ตัว Gaming Series นะครับ คือถ้าจะให้มันแรงกว่านี้นะครับ ก็คงต้องไป Alienware ล่ะสำหรับ Dell Gaming Series ที่เป็น G7 ตัวท็อปนั่นเอง ราคา 49,990 บาทนะครับ GTX 1060 Max Q ก็วันนี้ไม่โป้งขอประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวพรีวิวเต็มๆ เดี๋ยวพาไปชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ